สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เราจะมาเช็คดวงคนเกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพค่ะ เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะค่ะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เราจะดูจากภาพรวมโดยทั่วไปก่อนนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่ Four of Cups King of Wands Queen of Pentacles Five of Cups Emperor Ace of Swords Page of Cups Queen of Wands Judgment Two of Swords คุณอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่เหมือนหงุดหงิดใจนะคะ มีเรื่องราวอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ดังใจ บางคนอาจจะยังจมหรือว่า คิดถึงแต่เรื่องราวในอดีต รู้สึกอะไรมันทำมันทำอะไรสิ่งที่คิดที่หวังไม่ได้ดังใจ แต่เป็นเรื่องราวเก่าๆนะคะ เท่าที่มองดูแล้วเนี่ย ถ้าคุณ สลัดหรือว่าพยายามที่จะไม่ไปนึกถึงสิ่งเก่าๆค่ะ พยายามเขาเรียกว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมาก ทำให้ดีที่สุด เพราะว่าจริงตัวแล้วที่จริงแล้วตัวคุณเองก็เป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งมีคนสนับสนุนนะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะ บางทีสิ่งที่เราคาดหวัง มันอาจจะไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่หวังค่ะ ก็อย่าไปคิดอะไรกับมันมาก เพราะว่าสิ่งที่ดีๆก็ยังมีรอเราอยู่ค่ะ เพียงแต่คุณต้องมีจิตใจมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะบางคนนะคะ ในเรื่องของการงาน คุณอาจจะได้ ลูกน้องบริวารอะไรใหม่ๆค่ะ คุณเองเป็นคนเก่งเป็นคนเก่งมีความขยันมีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานค่ะแต่สิ่งที่เป็นก็คือคุณอาจจะมีเรื่องที่หงุดหงิดใจไม่ได้ดังใจ หรือบางทีเรื่องราวอะไรเก่าๆมันทำให้คุณแบบยังติดจมอยู่กับสิ่งเก่าๆค่ะเพียงแต่คุณเหมือนคุณสลัดมันทิ้งไปนะคะแล้วก็เริ่มแล้วก็กล้าที่จะ เผชิญกับปัญหาแก้ปัญหาอาจจะเจอ งานที่ต้องแก้ปัญหาเจอเรื่องราวที่ต้องแก้ปัญหาแต่คุณสามารถที่จะทำได้ค่ะ เพียงแต่คุณเปิดใจรับฟังอะไรทุกๆอย่างนะคะ มันก็เป็นช่วงที่เดือนที่คุณอาจจะมีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรอะไรตามมาก็หมั่นทำบุญนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ เพราะว่าที่จริงแล้วคุณเองอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ต้องรอคอยอะไรอยู่หรือจะต้องตัดสินใจอะไรอยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ ทีนี้มาดูนะคะในเรื่องของการงาน การงาน Eight of Pentacles Wheel of Fortune Temperance Death Devil ค่ะ การงานของคุณ จะเป็นงานที่เรียกว่าอาจจะต้องมีการเดินทางนะคะมีการเดินทางอยู่บ่อยๆหรือมีการเปลี่ยนแปลงหรือใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อต่างประเทศค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ได้ผลดีเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานทำอะไรด้วยเขาเรียกว่าความสามารถของตัวเองทำอะไรที่ด้วยความสามารถของตัวเองแล้วจะสำเร็จนะแต่ ก็ต้องระวังนะคะบางคนงานอาจจะมีปัญหานะมีปัญหาหรือใครที่มีงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่สีเทาๆค่ะก็อาจจะเป็นช่วงที่ระวังจะเกิดปัญหา แต่แต่ถ้าใครนะคะพูดถึงถ้าทำงานในลักษณะถ้าเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตอ่าเช่นมันขายประกันค่ะหรือทำงานอะไรพวกเกี่ยวกับการขายยา หมายถึงยา รักษาสุขภาพนะคะก็อาจจะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคุณค่ะ อืมทีนี้มาดูนะคะมีไพ่อะไรบอกบอก Two of Wands ค่ะทำอะไรสักอย่างคุณเองอาจจะมีเรื่องที่กำลังคิดตัดสินใจแล้วคุณอาจจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คุณจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าคนเรานะคะเขาบอกว่า เออ คนเราจะบินขึ้นสูงได้มันจะต้องมีเพื่อนค่ะคุณน่ะจะมีเพื่อนนะคะแล้วคุณจะมีเพื่อนที่ไม่ทิ้งกันถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ย คุณก็จะมีเพื่อนที่ช่วยเหลือกันอาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือทำธุรกิจอะไรก็อาจจะเป็นธุรกิจหรือการงานที่จะต้องมีเหมือนหลายๆคนค่ะระดมสมองหรือว่าช่วยเหลือกันนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ อ๋อขอโทษค่ะมาดูต่อในเรื่องของการเงิน จะปิดจบซะละ การเงิน The Chariot Ten of Cups Three of Wands อ๋อ Three of Pentacles ค่ะขอโทษค่ะ Knight of Pentacles Five of Pentacles ค่ะ การเงินก็บอกว่าคุณที่จริงแล้วคุณเป็นคนเก่งนะคะค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่หาเงินได้ แต่หาเงินมัน มันเหมือนคนที่หาเงินได้ หาเงินเก่ง แต่หาเงินด้วยความเหนื่อยยากเหมือนกัน คุณอาจจะมีงานพิเศษอะไรนะคะ งานพิเศษมันทำให้คุณมีเงินพิเศษ หรือใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการเจรจาการติดต่อการเป็นนายหน้า ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะ การเงินก็ถือว่ายังมีครอบครัวนะคะ ที่คอย support หรือว่าการเงินในครอบครัวยังมั่นคงดีอยู่ค่ะ หรือบางคนอาจจะมีพื้นฐานการเงินของครอบครัวที่ดี จะเป็นช่วงที่คุณจะมีความขยันมุ่งมั่นในเรื่องการทำมาหากินค่ะ ในเรื่องของการที่ อยากจะ หารายได้พิเศษหารายได้เสริม เพราะว่าลักษณะดูเท่าที่ดูอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีภาระหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ ที่มันอาจจะทำให้คุณเลยต้องหารายได้พิเศษหรือว่าหารายได้เสริมค่ะ ถ้าพูดถึงโชคลาภนะคะ โชคลาภ ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยเด่น มันมาจากงาน หรือถ้าใครคิดจะเสี่ยงโชคนะคะ ก็ดูเลขทะเบียนรถไว้ได้นะคะ ที่เป็นเลขทะเบียนรถค่ะ เอ่อ เลข ทะเบียนรถที่คุณนั่งอยู่เป็นประจำนะ เอ่อ เลขที่ดี สำหรับคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายนก็จะเป็นเลขสาม เลขเจ็ด ค่ะ หมายถึงว่าอาจจะเป็นในเรื่องอะไรที่ เลขมงคลหรือเลขอะไรที่จะส่งเสริมอะไรของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักคนโสด Six of Wands Two of Pentacles The Fool Seven of Pentacles Three of Swords ค่ะสำหรับคนโสด อาจจะ เขาเรียกว่าบางคนนะคะ ยังไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของอาจจะเคยผิดหวังอกหักมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก อืมหรือว่าบางคนน่ะเป็นคนโสดที่อาจจะมีคนคุยคุยอยู่ แต่ว่ามันไม่ชัดเจนนะ ความรักคุณคุณคุณก็เลยช่วงนี้อาจจะ ต้องเป็นอิสระไปก่อนนะเป็นอิสระไป ยังรักอิสระอยู่ คือยังไม่อยากจะผูกมัดผูกพันกับใคร ความรักของคุณเท่าที่ดูแล้ว คุณจะเป็นคนโสดที่ไม่รีบร้อนในเรื่องของความรักจะไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอาจจะอย่างที่ว่านะคะ เหมือนเคยเจ็บเจ็บช้ำหรือว่าเคยอกหักผิดหวังเรื่องความรักมาค่ะ แต่สำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่ ก็เรียกว่ายังไม่ชัดเจน ก็ยังจะเป็นในสภาวะแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel ค่ะ ความรักคนโสดนะคะ ไพ่ Romance Angel จะบอกอะไร Trust You deserve love You are lovable Retreat เขาบอกว่าสถานการณ์นี้นะคะ ถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยที่จริงแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจได้อยู่กัน หรือว่าเขาเรียกว่าให้คุณน่ะมีความเหมือนยังเชื่อมั่นในความรักอะค่ะ แล้วมันจะอาจจะเออดึงคนที่ดีหรือมีคนที่มีศรัทธาในเรื่องความรักเหมือนคุณ ที่จริงแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะอ่าคุณเป็นคนน่ารักกำลังคุณเองอาจจะมีใครที่กำลังที่เขาเรียกว่ากำลังจะเออเหมือนมีแผลงศรธนูมากำลังที่จะเข้ามาหาคุณอยู่นะคะเนี่ยค่ะแต่อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกยังไม่ต้องการความรักเท่าไหร่เหมือนคุณอาจจะปลีกตัวค่ะปลีกตัวหรือคุณอาจจะไปไปท่องเที่ยวอะไรนะคะยังมีความเป็นอิสระอยู่แต่เท่าที่ดูคุณมีเสน่ห์นะคุณจะมีคนเข้ามามีใครอาจจะมีใครที่เขากำลังมองมองคุณอยู่ค่ะต่อมานะคะความรักของคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้ว The Moon Ten of Wands Knight of Wands Seven of Cups The Hermit ค่ะสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วอาจจะต้องระวังนะคะอาจจะต้องระวังเป็นช่วงที่ในสิ่งที่ต้องระวังค่ะก็คืออาจจะมีเรื่องของการเหมือนไม่ไว้ไม่ไว้ไม่ไว้ใจกันค่ะหรือมีการระแวงระแวงคนรักค่ะคิดมากบางสิ่งบางอย่างเขาบอกว่าบางทีเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองหรือว่ามโนไปเองมันไม่ได้มีอะไรหรอกแต่คุณน่ะคิดมากค่ะเท่าที่ดูแล้วว่าเอ่อคนรักหรือแฟนของคุณเขาอะมัวแต่มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะคะจะมุ่งเข้าไปหาในเรื่องของการทำงานมีโปรเจกต์อะไรที่คิดจะทำหรือตัวคุณเองกับคนรักจะเป็นคู่หรือว่าเป็นมีเป็นแฟนกันก็มีอาจจะมีวางแผนที่จะทำงานอะไรด้วยกันสักอย่างอาจจะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกันอยู่เหมือนกันนะคะค่ะเท่าที่ดูแล้วบางทีอาจจะงานความรักของคุณทั้งสองคนอาจจะมีใครที่งานเยอะก็เลยบางทีไม่ค่อยได้เจอกันก็อยู่ห่างกันก็ต้องใช้ก็เรียกสมัยนี้ก็ใช้การสื่อสารหรือโซเชียลค่ะเป็นการติดต่อกันแต่บางคู่นะคะก็อาจจะมีการแอบส่องแอบส่องคู่ค่ะหรือคู่ก็อาจจะแอบส่องคุณด้วยเหมือนกันนะคะค่ะทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะอ่ะไพ่จะบอกอะไร Get, getting to know each other. Soulmate. Make the effort ค่ะ เอ่อ ก็จะบอกว่าถึงต่อให้เป็นแฟนหรือเป็นคู่กันนะคะ มันก็ยังต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ มันต้องคนเราต้องเปิด เปิดเผยความรู้สึกที่ภายในจิตใจของเราค่ะ ให้ออกมาอีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ มันจะทำให้ ความความรักเนี่ยมันลึกซึ้งมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ เหมือนอย่างเช่นถ้าคุณ คือเวลามีปัญหากันแล้วไม่เปิดใจคุยกันอ่ะ มันจะระวังจะมีปัญหา เอ่อ คนที่คนอยู่ด้วยตอนนี้อาจจะเป็นคู่หรือเป็นแฟนคุณค่ะ คนนี้น่าจะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นโซเมทของคุณนะคะ ก็ดีใจด้วยค่ะ เอ่อ ความรักเขาบอกความรักที่ยิ่งใหญ่ค่ะ มัน มันคุ้มค่านะคะ กับการที่จะก้าวเดินต่อไป มันเหมือนว่าความในความรัก มันก็ต้องมีความพยายามด้วยเหมือนกัน ความพยายามที่จะ เอ่อ ความพยายามในความสัมพันธ์ มันต้องไปต่อให้ได้ค่ะ ทีนี้มาปิดจบกันนะคะ ด้วยเรื่องของสุขภาพ มีอะไรที่จะต้องระวังบ้าง Strength Six of Cups The High Priestess ค่ะ ที่จริงดูแล้วโดยรวมสุขภาพเนี่ยถือว่าดีนะคะ ก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ Strength ยังแข็งแกร่งยังแข็งแรงค่ะ อ่า แต่ถ้าอาจจะมีก็อาจจะมีบางทีโรคเก่าๆที่เคยเป็นมันวนกลับมาค่ะ อ่า แต่ดูแล้วว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นที่มีต้องระวังบ้าง ก็อาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับ ระบบอะไรที่เป็นน้ำๆในร่างกายของเราอ่ะค่ะ ในร่างกายก็อย่างเช่นพวกลำไส้นะ หรือว่าสายตานี้ก็ได้เหมือนกันนะคะค่ะ อะไรที่มันเหมือน เอ่อระบบน้ำกระเพาะลำไส้ค่ะ หรือพวกภูมิแพ้ พวกนี้ค่ะ ที่มันเป็น มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับภูมิแพ้ไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อ น้ำโดยตรง แต่มันอาจจะพวกไซนัสนี่ได้เหมือนกันค่ะ ก็ถือว่าสุขภาพโดยรวมแล้วยังถือว่าแข็งแรงอยู่นะคะ อาจจะมีบ้างก็ถือว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรค่ะ ก็คลิปนี้จบแล้วนะคะสำหรับคนวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพค่ะ เอ่อ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ก็ถ้าชอบนะคะ ฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ